สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่จะได้มาสนทนาเรื่องการเปลี่ยนแปลงประชากรของประเทศไทย แต่วันนี้ดิฉันไม่ได้มาคนเดียวนะคะ ดิฉันมากับอาจารย์อาวุโสท่านหนึ่งของสถาบันวิจัยประชากรและสังคม ซึ่งในแวดวงประชากรแล้วนั้น คงไม่มีใครไม่รู้จักอาจารย์ท่านนี้นะคะ ศาสตราจารย์เกียรติคุณดรปราโมทย์ประสาทกุล สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
และเมื่อสักครู่นี้เองนะคะ หนูก็เพิ่งได้เดินผ่านมิเตอร์ประเทศไทย ที่ตั้งอยู่ตรงหน้าสถาบันของเรานี่เองค่ะอาจารย์ แล้วก็มิเตอร์ประเทศไทยนะคะ หรือ Thailandometer เป็นเครื่องมือที่แสดงสถิติข้อมูลประชากรของประเทศไทยตามเวลาจริงนะคะ ค่ะ และในวันนี้นะคะ ประชากรไทยของเรามีจำนวนถึง หกสิบหกล้านหกแสนหนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยยี่สิบห้า คนแล้วนะคะ
โอ้ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าประเทศของเราจะมีประชากรมากถึง หกสิบหก ล้านคนแล้ว อันนี้มากกว่าจำนวนประชากรเมื่อร้อยปีก่อนถึง แปด เท่าตัวใช่ไหมครับ เมื่อประเทศไทยมีการทำสำมะโนประชากรเป็นครั้งแรก เมื่อพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ปลายสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยเรานับประชากรได้เพียง แปด ล้านคนเท่านั้น ผมจำได้ดีนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สถาบันวิจัยประชากรของเราเนี่ยประกาศว่าในปีนั้นประเทศไทยเราจะมีประชากรครบ ห้าสิบ ล้านคน เราจึงดึงเอาจำนวนประชากรให้ไปโยงกับประเด็นการพัฒนาประเทศในด้านต่างๆ ในปีนั้นเราจัดให้มีการประกวดเรียงความเรื่องเกี่ยวกับประชากรและการพัฒนา เราต้องการทำให้จำนวนประชากร ห้าสิบ ล้านเนี่ยเป็นที่สนใจของสาธารณชน มีผู้สนใจเขียนเรียงความส่งเข้าประกวดมากกว่า ห้าร้อย สำนวน เราจัดพิธีมอบรางวัล โดยมีรางวัลชนะเลิศสำหรับนิสิตนักศึกษาและประชาชนทั่วไป รางวัลที่หนึ่งเนี่ยได้รางวัลถึง แปดพัน บาท ซึ่งนับว่าเป็นเงินรางวัลที่สูงมากในสมัยนั้น ผมยังจำเหตุการณ์วันที่เราจัดงานแจกรางวัลผู้ชนะประกวดเรียงความวันนั้นได้ดีนะครับ เราจัดเมื่อวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เรามีรายการสนทนาปัญหาประชากรในหัวข้อเมื่อมี ห้าสิบ ล้านชีวิตเราควรคิดทำอะไรกันบ้าง จัดที่ห้องประชุมกรมประชาสัมพันธ์นะ รายการนี้ถ่ายทอดสดกระจายเสียงไปทั่วประเทศ โดยสถานีวิทยุของกรมประชาสัมพันธ์ ผู้ร่วมสนทนาในวันนั้นก็มี ศาสตราจารย์คุณหญิงจินตนายศสุนทร มีหม่อมราชวงศ์ธนศรีสวัสดิวัฒน์คุณวานิชจรุงกิจอนันต์ แล้วก็มีศาสตราจารย์ นายแพทย์เทพนมเมืองแมนเป็นพิธีกร มีอีกมีอีกเหตุการณ์หนึ่งนะที่ผมก็ยังจำได้ดีนะคือเมื่อ ประชากรไทยมีประชากรครบ หกสิบ ล้านนะจาก ห้าสิบ ล้านเนี่ยเราก็มาครบครบ หกสิบ ล้าน สถาบันวิจัยประชากรของเราก็ได้ ทำได้คำนวณนะแล้วก็ประกาศว่าประเทศไทย จะมีประชากรครบ หกสิบ ล้านคนในเช้าของวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เช้าวันนั้นผมได้มีโอกาสร่วมสนทนา ในรายการ เมื่อประเทศไทยมีประชากรครบ หกสิบ ล้านคน ร่วมกับ ท่านอธิบดีกรมอนามัย แล้วก็ผู้อำนวยการสำนักบริหารการทะเบียนราษฎร ของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย ออกอากาศทางสถานี โทรทัศน์กองทัพบกช่องห้าไฮไลท์ของรายการในเช้าวันนั้นเป็นการถ่ายทอดสด การคลอดทารกซึ่งประมาณว่าเป็นประชากรคนที่ หกสิบ ล้าน นะ ถ่ายทอดจากโรงพยาบาลในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศมีเด็กเกิดในเวลาประมาณเก้าโมงกว่าๆนะในวันนั้นเนี่ยจำนวนสิบคนนะแล้วก็เราก็ให้รางวัลได้รับรางวัลจากกระทรวงสาธารณสุขในฐานะ ประชากรคนที่หกสิบล้านคนของประเทศ เด็กเหล่านี้ก็ได้รับของขวัญ วันเกิดสุดพิเศษจากทางรัฐบาล เช่นสร้อยคอทองคำ แล้วก็ได้เช็คของขวัญไปคนละหมื่นบาท ได้รับบัตรประกันสุขภาพ แล้วก็ได้รับทุน การศึกษา นะครับ
น่าตื่นเต้นนะคะ ที่พวกเราได้มีโอกาสฉลองประชากรครบ ห้าสิบ ล้านคน ก็แล้วเนาะ หกสิบ ล้านคนก็แล้ว ช่วงนั้นเนี่ยหนูน่าจะกำลังเล็กมากค่ะจำไม่ค่อยได้แล้วเหมือนกันว่าได้มีโอกาสร่วมฉลองประชากรครบ ห้าสิบ ล้านคนหกสิบ
ก็
ล้านคนหรือเปล่านะคะ
คงจะอย่างนั้น
ก็แต่น่าเสียดายนะคะอาจารย์ว่าสถาบันของเราเนี่ยก็คงจะไม่ได้มีโอกาสจัดกิจกรรมฉลองประชากรครบ เจ็ดสิบ ล้านคนแน่ๆแล้วนะคะ อย่างที่เราได้เคยศึกษาเรื่องเกี่ยวกับขนาดประชากรที่เหมาะสมของประเทศไทยนะคะ เราก็ได้พบว่าประชากรไทยของเราเนี่ยน่าจะมีจำนวนไม่ถึง เจ็ดสิบ ล้านคนแน่ๆแล้วนะคะ
ครับ
เมื่อ สอง ปีที่แล้วที่เราทำการศึกษาโครงการนี้ค่ะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยประชากรไทยของเราที่มีจำนวนอยู่ประมาณ หกสิบหก ล้านหกแสนคนแล้ว แต่จากการคาดประมาณประชากรของสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะคะ เราพบว่าจำนวนประชากรไทยของเราเนี่ยจะเพิ่มถึงจุดสูงสุดที่ หกสิบเจ็ด ล้านคนในอีก หกถึงเจ็ด ปีข้างหน้า แน่นอนนะคะว่าเราไม่มีโอกาสได้ฉลองประชากรครบ เจ็ดสิบ ล้านคนแน่ๆแล้วนะคะ เพราะว่าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยจำนวนประชากรไทยของเราก็จะค่อยๆลดลงจนมีอัตราเพิ่มประชากรติดลบนะคะ แล้วก็อย่างที่พวกเราได้ทราบกันนะคะว่าตอนนี้อัตราเจริญพันธุ์รวมของผู้หญิงไทยของเราเนี่ยอยู่ในระดับที่ต่ำมากเลยนะคะ ผู้หญิงไทยของเรา คนหนึ่งเนี่ยจะมีลูกเฉลี่ยอยู่แค่ประมาณ หนึ่งจุดห้า คนเท่านั้น ตลอดช่วงวัยเจริญพันธุ์ของเขาเองนะคะ แล้วก็ถ้าอัตราเจริญพันธุ์รวมลดต่ำลงไปอีกเนี่ยจนถึงผู้หญิงคนหนึ่งมีลูกเฉลี่ยเพียง หนึ่งจุดสอง คนเท่านั้น ก็จะทำให้อีก หนึ่งร้อย ปีข้างหน้า ประชากรไทยของเราจะมีจำนวนลดลงไปถึงเหลือเพียง ยี่สิบแปด ล้านคนเท่านั้นเองค่ะ
แต่ผมก็ต้องขอบอกว่าการศึกษาของเราที่พบว่าประชากรไทยเนี่ยจะลดลงเหลือไม่ถึง สามสิบ ล้านคนเนี่ยในอีกร้อยปีข้างหน้าเนี่ยอันนี้เราคิดเฉพาะประชากรไทยเท่านั้นนะครับ ไม่นับรวมผู้ย้ายถิ่นจากต่างประเทศ อย่างไรก็ตามนะฮะเด็กที่เกิดในในประเทศไทยในแต่ละปีเนี่ยก็มีจำนวนลดน้อยลงอย่างมากนะจนเป็นที่น่ากังวลนะครับ พวกเราที่สถาบันวิจัยประชากรก็ได้ติดตามสถิติการเกิดของในประเทศไทย เราพบว่าในระหว่างปีพศสองพันห้าร้อยหก จนถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เนี่ยมีเด็กเกิดในแต่ละปีมากกว่าล้านคน ผมเรียกเด็กเกิดในช่วง ยี่สิบ ปีนี้ว่าประชากรรุ่นเกิดล้านนะครับ ก็นับว่าเป็นคลื่นประชากรที่ใหญ่มาก ต่อมาผมก็เรียกว่าเป็นสึนามิประชากรของประเทศไทยนะครับ หลังจากปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นต้นมาเนี่ยจำนวนเกิดในแต่ละปีในประเทศไทยเนี่ยก็ลดลงเรื่อยๆนะเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยเด็กเกิดในประเทศไทยเนี่ยยังอยู่ที่ หกแสน กว่าคน แต่พอถึงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยกรมการปกครองก็รายงานว่ามีเด็กเกิดไม่ถึง หกแสน คนละ เด็กเกิดเพียง ห้าแสนแปดหมื่น คนเท่านั้นนะครับพอดูแนวโน้มการเกิดในประเทศไทยแล้วจำนวนเกิดเนี่ยน่าจะลดน้อยลงไปอีกนะจนเหลือเกิดไม่ถึงปีละ สี่แสน คนในอนาคตนะครับ
ฟังจากที่อาจารย์เล่าให้ฟังแล้ว ตอนนี้เด็กเกิดต่ำกว่า หกแสน คนแล้วนะคะ ซึ่งหนูมองว่ามันน่าเป็นห่วงจริงๆเลยนะคะ ว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยประเทศไทยของเราเด็กจะเกิดน้อยมากเลยนะคะ เพราะว่าในขณะที่เด็กเกิดน้อยลงแล้วเนี่ย ในขณะเดียวกันคนไทยของเราก็มีอายุยืนยาวขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็ทั้งสองปัจจัยเนี้ยค่ะ ได้ทำให้โครงสร้างอายุของประชากรไทยเราเนี่ยได้เปลี่ยนไปอย่างมากเลยนะคะทีนี้ถ้าเราลองดูพีระมิดประชากรที่แสดงภาพโครงสร้างอายุและเพศของประชากรแล้วเนี่ย ภาพพีระมิดประชากรตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ทำให้เราเห็นโครงสร้างอายุและเพศของประชากรไทยว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจนนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าในฐานพีระมิดประชากรที่แสดงถึงจำนวนเด็กของประเทศเนี่ยมีลักษณะแคบลง ในขณะที่ยอดของพีระมิดประชากรที่แสดงประชากรในวัยสูงอายุนั้นนะคะ มีลักษณะกว้างขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งนั่นก็แสดงให้เราเห็นว่าโครงสร้างประชากรของประเทศไทยเราเนี่ยได้เปลี่ยนจากประชากรเยาว์วัยมาเป็นประชากรสูงวัยแล้วนั่นเองนะคะ
ใช่แล้วครับ ไอ้ทุกวันนี้ผมเข้าใจว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ย รู้แล้วว่าประเทศไทยได้กลายเป็นสังคมสูงวัยไปแล้ว แต่จากการที่เราได้ติดตามความเคลื่อนไหวของประชากรรุ่นเกิดล้านเนี่ย เราก็ได้เห็น ภาพนะคลื่นลูกยักษ์หรือสึนามิประชากรเนี่ยกำลังเคลื่อนตัวเข้าสู่ฝั่งผู้สูงอายุในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยประชากรรุ่นเกิดล้านก็จะกลายเป็นผู้สูงอายุเกือบทั้งหมด นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ประชากรไทยเนี่ยโดยรวมเนี่ย ถ้าดูแล้วเนี่ยอัตราเพิ่ม จะช้าลงอย่างมากนะจนตอนนี้ก็ไม่ถึงครึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็จะอัตราเพิ่มของประชากรไทย จะติดลบในอีกประมาณสักสิบปีข้างหน้าจะติดลบละ แต่ประชากรสูงอายุเนี่ยกลับเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว นะประชากร หกสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยจะเพิ่มขึ้นโดยอัตราตอนนี้นะปีละเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วยิ่งกว่านั้นนะประชากรสูงอายุวัยปลายที่มีอายุ แปดสิบ ปีขึ้นไป จะเพิ่มเร็วไปอีกเพิ่มด้วยอัตราปีละ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปีนี้ ปี สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ เนี่ยประชากรอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยมีประมาณสัก สิบสอง ล้านคน นะครับ ในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยประชากรสูงอายุ ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป จะเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเอ็ด ล้านคน
กำลังนึกภาพตามสึนามิประชากรของอาจารย์เลยค่ะว่า ในขณะที่กลุ่มประชากรรุ่นเกิดล้านที่จะกลายเป็นผู้สูงอายุในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าที่อาจารย์ได้เล่าให้พวกเราฟังนะคะน่าตื่นเต้นจริงเลยค่ะเพราะว่าหนูเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในกลุ่มประชากรรุ่นเกิดล้านนะคะก็ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มใหญ่ที่เข้าสู่วัยสูงอายุนะคะ หนูก็กำลังคิดว่านอกจากผู้สูงอายุเนี่ยที่มีจำนวนมากขึ้นแล้วนะคะผู้สูงอายุเองก็ยังมีชีวิตอยู่ยาวนานขึ้นด้วยต่อไปนี้เนี่ยโอกาสที่คนไทยจะมีชีวิตยืนยาวจนถึง เก้าสิบ ปี หรือว่า หนึ่งร้อย ปี จนเป็นสัตวศิกชนก็จะมีมากขึ้นไปด้วยนะคะ หนูกำลังนึกถึงโครงการวิจัยที่เราทำด้วยกันเมื่อ สามสี่ ปีก่อนนะคะที่เราทำงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องสัตวศิกชนคนร้อยปีในประเทศไทยนะคะ เราได้ประมาณว่าสัตวศิกชนเนี่ยที่เชื่อว่ามีปีเกิดที่ถูกต้องตามความเป็นจริงที่ไม่ใช่ตามทะเบียนนะคะน่าจะมีอยู่ประมาณ สองพัน กว่าคนเท่านั้นเองนะคะแล้วก็มาจนถึงวันนี้แล้วเนี่ยเมื่อคนเราเนี่ยมีอายุยืนยาวขึ้นหนูเชื่อว่าจำนวนสัตวศิกชนเนี่ย ก็น่าจะเพิ่มขึ้นจนถึง สองหมื่น กว่าคนแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะมีงานวิจัยอีกโครงการหนึ่งของพวกเรานะคะที่เราพบว่าการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประชากรได้ทำให้ครัวเรือนไทยเนี่ยมีขนาดเล็กลงนะคะเราก็ได้เอาข้อมูลจากการสำรวจภาวะเศรษฐกิจแล้วก็สังคมของครัวเรือนของสำนักงานสถิติแห่งชาตินะคะมาทำการวิเคราะห์ซึ่งเราก็พบว่าเกือบครึ่งหนึ่งของครัวเรือนไทยเนี่ยเป็นครัวเรือนที่มีสมาชิก ในครัวเรือนเป็นผู้สูงอายุอาศัยอยู่นะคะ แล้วก็เราคาดว่าต่อไปเนี่ยเราก็จะพบว่ามีครัวเรือนผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่ที่น่าสนใจไปกว่านั้นนะคะ เราพบว่าในครัวเรือนผู้สูงอายุอะค่ะ ก็จะมีอยู่ครัวเรือนหนึ่งที่ เราก็ต้องมาดูว่าต่อไปจะมีสัดส่วนเพิ่มขึ้นยังไงนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราพบว่ามีผู้สูงอายุที่อาศัยอยู่ตามลำพังคนเดียวสูงถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ
เรื่องผู้สูงอายุที่อยู่คนเดียวนี่น่าสนใจมากนะครับ สังคมไทยได้เปลี่ยนจากสังคมเยาว์วัยกลายเป็นสังคมสูงวัยแล้ว ในอีกประมาณสิบปีข้างหน้าเนี่ยประเทศไทยก็จะกลายเป็น สังคมสูงวัยระดับสุดยอด ตอนนั้นเนี่ยเมื่อประชาประชากรไทย ที่อายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปจะมีมากถึงหนึ่งในห้าของประชากรทั้งหมดเด็กและคนวัยทำงานจะมีจำนวนลดน้อยลง ในขณะที่ผู้สูงอายุโดยเฉพาะผู้สูงอายุวัยปลายเนี่ยจะมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น คิดว่าต่อไปนี้นะประเทศไทยจะต้องเน้นเรื่องคุณภาพของประชากรนะ เราไม่ต้องกังวลเรื่องปริมาณอีกต่อไปแล้ว เราต้องใช้ประโยชน์ จากเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าไปอย่างมาก มาทดแทนแรงงานที่ลดจำนวนลง เราต้องคิดถึงการนำเข้าแรงงานในสาขาที่ขาดแคลนจากต่างประเทศ เราจะต้องมีมาตรการที่ทำให้คนไทยมีสุขภาพดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยต้องทำให้ผู้สูงอายุมีพลังและยังประโยชน์ เพื่อให้ยังคงอยู่ในกำลังแรงงานต่อไปให้นานที่สุดนะครับ
เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะอาจารย์ สิ่งที่เราควรให้ความสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือเรื่องของความมั่นคงของผู้สูงอายุ ทั้งในเรื่องสุขภาพเศรษฐกิจ แล้วก็รวมทั้งที่อยู่อาศัยของผู้สูงอายุด้วยนะคะ แต่อย่างหนึ่งค่ะว่าเราจะต้องไม่ลืมข้อความจริงที่ว่ายิ่งผู้สูงอายุเนี่ยเขามีอายุมากขึ้นแล้ว สิ่งที่ตามมาก็คือภาระของตัวผู้สูงอายุเองนะคะ รวมทั้งครอบครัวแล้วก็ภาครัฐในการจัดสวัสดิการทางสังคมต่อผู้สูงอายุก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นไปด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเบี้ยยังชีพ บำนาญชราภาพ หรือบำเหน็จบำนาญข้าราชการเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือสวัสดิการในการดูแลรักษาพยาบาลผู้สูงอายุ เพื่อให้พวกเขาเนี่ยมีรายได้เพียงพอต่อการยังชีพ แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไปในบั้นปลายของชีวิตนะคะ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะ จะเป็นภาระที่หนักมากเลยค่ะในอนาคตค่ะ
โอ้แน่นอนครับ ครอบครัวและรัฐเนี่ยคงจะต้องมีภาระหนักขึ้นอย่างมากเนี่ย เมื่อประชากรไทยมีอายุสูงขึ้น ผมเห็นว่าการที่คนไทยจะมีชีวิตอยู่ได้ในสังคมสูงวัยในอนาคตนั้น คนรุ่นใหม่เนี่ยจะต้องปรับเปลี่ยนทัศนคติและพฤติกรรมของตัวเอง นะ คนไทยเราจะต้องปรับเปลี่ยนทัศนคติให้ได้ว่าอายุหกสิบปีเนี่ยยังไม่เรียกว่าแก่นะ ยังไม่ควรเรียกว่าเป็นผู้สูงอายุด้วยซ้ำ อายุหกสิบปียังไม่ใช่ไม้ใกล้ฝั่งนะยังไม่ถึงเวลาที่ต้องกลับไปเลี้ยงหลานอยู่ที่บ้าน คนรุ่นใหม่เนี่ยจะต้องตระหนักว่าพวกเขา จะต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปอีกนานนะ ดังนั้นจึงต้องเตรียมตัวให้พร้อมที่จะเป็นผู้สูงอายุ คนรุ่นใหม่ต้องเตรียมตัวทั้งทางด้านสุขภาพและการเงิน ต้องดูแลสุขภาพให้ดี ตั้งแต่อายุยังน้อย ต้องเป็นคนมัธยัสถ์รู้จักเก็บออม เพื่อไม่ต้องพึ่งพาคนอื่น และมีเงินออมไว้ใช้ในยามชรานะครับ ผมเชื่อว่าคนรุ่นใหม่เนี่ย จะมี นวัตกรรม มีการใช้เทคโนโลยีและปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตและพฤติกรรม จนสามารถมีชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุขในสังคมสูงวัยระดับสุดยอดในอนาคตนะครับ
ค่ะและอาจารย์ปราโมทย์ก็ได้ทิ้งคำถามไว้ให้พวกเราได้ชวนขบคิดนะคะ ว่าคนรุ่นใหม่อย่างพวกเราเนี่ยจะเตรียมตัวอย่างไร ที่จะเป็นผู้สูงอายุที่มีพลังในสังคมสูงวัยระดับสุดยอดในอนาคต แล้วท่านล่ะคะที่เป็นคนรุ่นใหม่ ได้เตรียมตัวที่จะเป็นผู้สูงอายุที่มีพลังแล้วหรือยัง คิดจะเตรียมตัวในการเป็นผู้สูงอายุที่มีพลังและยังประโยชน์เหมือนกับอาจารย์ปราโมทย์บ้างไหมคะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ปราโมทย์มากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับ